โอ้โหยากมากสมัยก่อนจะออกเทปแกรมมี่นี่
ไม่เจ๋งจริง
ถ้าฝีมือไม่ถึงหน้าตาไม่เท่หรืออะไรไม่บุคลิกอะไรเงี้ยมันต้อง
แล้วมีครบไหม
ไม่ค่อยครบอะมีแต่ความสามารถ
วันนั้นจำได้เลยเล่นที่แคปิตอลแล้วก็พี่เต๋อมาบอกว่ามาดู Micky โดยเฉพาะเลยครับ
กำลังจะคุยถึงเรื่องคอนเสิร์ตพอดีเลย Ford and Friends 2012 เนี่ยเมื่อปีที่แล้ว Micky เขาร้องกี่เพลงคะ
คราวที่แล้วครับคราวที่แล้วนี่3
คราวที่แล้ว
ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้ว ร้องกี่เพลง
จำไม่ได้ครับว่ากี่เพลง
ร้องเพลงหนึ่งแต่ไม่รู้มันไหลไปกี่เพลง
ไม่รู้ไหลไปกี่เพลงเหมือนกัน
จึงเตือนเอาไว้ว่าอย่าให้เขารับรู้ว่าฉันเคยเป็นใคร อย่าให้เขาสงสัยเรื่องที่ผ่านมา ฉันมันก็เสียใจ เสียใจไปแล้วครึ่งหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ได้รู้